ทุกอย่างไปเลยลูกดำริไปเลยสิทุกอย่าง
Mọi thứ con tác ý lên mọi thứ,
ทุกอย่างลูกทุกอย่าง
mọi thứ, mọi thứ.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันจะได้ทุก อย่างที่มันยิ่ง
Từ không lấy cả lấy cả không lấy,
กว่าทุกอย่างลูก
mọi thứ.
มันจะได้ยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็น
Thế thì vượt ngoài mọi thứ được.
จาก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy này.
เนี่ยนะ พร้อมอะไรลูกทุกอย่าง
Đồng thời luôn mọi thứ.
มันดอกบัวมันจะได้คลาย ทิ้งออกพร้อมกันบานพร้อมกันบานทิ้งบาน
Bông hoa sen như vậy thì giải tỏa đồng thời nở bỏ nở.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy.
ก็พร้อมมัน เลย
Đồng
ดอกบัวบานทิ้งบานพร้อมกันบาน ทิ้งบาน
bông hoa sen nở bỏ nở đồng thời, nở bỏ nở.
นั่นแหละทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละ
Mọi thứ mà nó vượt ngoài mọi thứ đấy.
ถ้าแค่ทุกอย่างเนี่ยแล้วลูก มันไม่ยิ่งกว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ยัง
Nếu chỉ mỗi mọi thứ mà vẫn chỉ mỗi mọi thứ thì vẫn chưa.
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบกทุก อย่างทันที
Và rồi nó sẽ trở thành mang vác mọi thứ ngay.
ดังนั้นทุกอย่างนี่มันคืออะไรลูก ก็
Thế mọi thứ nó nghĩa là gì con?
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไง
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ทิ้งมันทั้งทิ้งทั้งไม่ทิ้งไง ลูก
Bỏ cả bỏ cả không bỏ.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไงทุก อย่าง
Không cả không cả không không mọi thứ.
นี่แหละทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
Đấy là mọi thứ mà vượt ngoài mọi thứ.
อย่างเนี้ ยมันจะล้างหมดทั้งส่วนตัวส่วนรวม
Nó sẽ rửa hết cả riêng cả tập thể.
อะ มันจะล้างให้หมดเลยมัน จะดับล้าง
Nó sẽ rửa hết cho luôn, sẽ dập tắt rửa trống không, rửa không,
ว่างล้างให้หมด คลายช่วยหลุดช่วยให้หมดทั้งส่วนตัว ส่วนรวม
giải tỏa luôn, giải thoát giúp cho cả riêng cả tập thể.
ส่วนตัว ส่วนรวม อย่ามัวแต่ส่วนตัวอย่า มัวแต่ส่วนรวม
Vẫn còn mải mê riêng, đừng có vẫn còn mải mê tập thể.
มัวแต่ส่วนตัวมัวแต่ส่วน รวมมันก็
Mải mê riêng, mải mê tập thể.
สังสารวัฏส่วนตัว สังสารวัฏส่วน
Thì luân hồi riêng, luân hồi tập thể.
รวม เนื้อหาตรัสรู้สิก็ ไม่สิลูก
Cốt tủy giác ngộ luôn đi. Không.
จะตรัสรู้หรือจะไม่ตรัสรู้แล้ว
Định giác ngộ hay là không giác ngộ nào?
ถ้าจะไม่ตรัสรู้ก็ รู้ให้มันมากๆเข้านะมันไม่
Nếu mà không giác ngộ
ตรัสรู้หรอกมันก็หลงรู้ไปเรื่อย
hãy thấu nhiều nhiều thì không giác ngộ đâu, cứ ảo tưởng biết, biết
รู้นั่นรู้นี่รู้โน่น
này biết nọ biết
ก็รู้ให้มันมากๆเข้าถ้าจะไม่ ตรัสรู้อ่ะ
biết nhiều như thế
มันก็หลงรู้ไปเรื่อยลูก
cứ ảo tưởng biết suốt thôi.
ถ้าจะตรัสรู้ลูกก็ไม่เลยสิ
Nếu mà để giác ngộ cắt cái biết lại không luôn,
ไม่ต้องไปห่วงตัวรู้ ไม่รู้
không cần đi lo lắng thấy biết không biết, thấy không thấy, hiểu không hiểu, không cần lo lắng, cắt luôn.
เห็น ไม่เห็นเข้าใจ ไม่เข้าใจไม่ต้องห่วงตัด เลย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ เหมือนกันลูก
Không cả không cả không không giống nhau luôn con.
ตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดเหมือน กันเลยทุกอย่าง
Cắt cả cái cắt, cắt cả cái không cắt, giống nhau luôn mọi thứ.
นั่นแหละเนื้อหาตรัสรู้
Đấy là cốt tủy giác ngộ.
จะตรัสรู้หรือจะไม่ตรัสรู้ล่ะ
Định giác ngộ cắt cái biết hay là không Giác ngộ, không cắt cái biết à?
ถ้าจะไม่ตรัสรู้ก็อะไรอววรกับตัวรู้ให้มาก
Nếu mà không cắt
เข้ามัวแต่รู้นี่รู้นั่นรู้นู่น
cái biết, không giác ngộ thì hãy cứ lưu luyến với cái biết thật nhiều và biết dần tức là biết không.
ไม่ไหม้อะ ไม่ ไหม้มันก็ไม่ตัด
Nếu không không thì nó không cắt.
แล้วไหม้นี่มันก็ ไม่ใช่แค่ไหม้
Nếu mà không này nó không phải chỉ không không,
ด้วยไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
không cả không cả không không,
เรียกว่าตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ ตัดไง
gọi là cắt cả cái cắt cả cái không,
แล้วก็พร้อมกันเลยทุกอย่าง
đồng thời mọi thứ.
แล้วมันจะกลายเป็นทุกสิ่งทุก อย่าง ที่มันยิ่ง
Và nó sẽ trở thành mọi thứ mà vượt ngoài mọi thứ tự động.
กว่าทุกสิ่งทุก อย่างไปเอง ไม่ใช่ทุกอย่างแบบอะไรในทุก อย่าง
Chứ không phải mọi thứ theo kiểu cái gì trong mọi thứ.
ก็ต้องฟังดีๆ
Cần phải nghe thật tốt.
ไอ้ที่มันไหม้มันทั้งไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
Mà nó không cả không cả không không cùng với nhau này,
เนี่ย อันเนี้ยมันทุกอย่างที่มันไม่ใช่อะไรในทุกสิ่งทุก
nó là mọi thứ mà không phải cái gì trong mọi thứ đâu.
อย่าง ลูกทุกอย่าง ที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
Mọi thứ mà nó vượt ngoài mọi thứ.
ไอ้จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เหมือนกันเลยเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
Không lấy cả lấy giống nhau mọi thứ.
ทุกอย่างที่มันกลายเป็นไร้ร่อง รอยล้างทุกอย่าง
Mọi thứ mà nó trở thành trắng dấu vết của mọi thứ, trống không của mọi thứ
ว่างล้างทุกอย่างลูก พร้อม กัน พร้อมกันพร้อมกัน
đồng thời đồng thời.
ตรัสรู้และตรัสรู้ ช่วยพร้อมกัน
Giác ngộ và giác ngộ đồng thời,
ตัดและตัดช่วยพร้อมกัน
cắt và cắt đồng
ที่เขาเรียกกันว่าประโยชน์ตน ประโยชน์ ท่าน
mà người ta gọi là lợi
พร้อมนั่น แหละ
lợi người, đồng
พร้อมกันสิ
đồng
ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านพร้อมกัน
lợi mình lợi người đồng thời,
ไปสิ ก็ตรัสรู้และตรัสรู้ ช่วยพร้อมกัน
giác ngộ và giác ngộ giúp
ไปนั่นเองลูก นะ
đồng thời là thế.
ตัดและตัดช่วยพร้อมกันไปนั่นเอง
Chính là cắt và cắt giúp đồng thời.
ไม่สิทุกอย่างลูกถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ตัด
Không đi mọi thứ. Nếu không không thì nó không cắt.
มันไม่ใช่การที่จะไปเจริญ อินทรีย์เจริญอายตนะตัวเจริญ
Nó không phải là cái sự đi vào phát triển, cái phát triển giác quan.
มันเป็นสังสารวัฏในตัวเจริญ ซะเอง
Cái phát triển nó tự là luân hồi trong cái sự phát triển.
ตัว เจริญตัวปฏิบัติ มันเป็นตัว
Cái phát triển, cái thực hành nó là cái nảy sinh trong cái sự phát triển cái
ก่อเกิดในตัว ปฏิบัติตัว เจริญซะเอง ตัวเจริญมันเป็นตัณหาในตัวเจริญไปซะเอง
Cái phát triển tự nó là tanha trong cái sự phát triển.
ตัว เจริญมัน กลายเป็นสมุทัยใน ตัวเจริญไปซะเองลูก
Cái phát triển tự nó là luân hồi trong cái sự phát triển.
ก็ตัดตรงๆเนี่ย ก็ไหม้เนี่ย ทุกอย่างก็ ไหม้ เนี่ย
Cắt luôn đi mọi thứ không.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không.
เรียกว่าตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัด ไง
Gọi là cắt cả cắt cả không cắt.
มันไม่ใช่การไปคอย เจริญ
Nó không phải là cái sự đi vào cố phát triển.
ถ้าไปเจริญแล้วมันจะตัดยังไงลูก
Thì làm sao mà cắt được?
ตัวเจริญเป็นตัวก่อ เกิดซะเองในตัวเจริญ
Phát triển
ก็ไม่ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อะ
không cả không cả
ทุกอย่างอะ
mọi thứ.
ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่าง ด้วย
Không phải là
ทุกอย่าง ลูก
từng thứ một,
ดำริเข้าไปสิ
mọi thứ hãy phát lên
มหาดำริมหากรุณาดำริ
đại từ bi niệm,
ก็ไม่เลยสิลูกทุกอย่าง
hãy không luôn đi mọi thứ.
มันจะได้ตัดพร้อมกันเลยทุกอย่าง
Cắt đồng
มัวแต่ห่วงเอาสติมัวแต่สัวห่วงเอาสมาธิเอาปัญญา
Lo lắng
เพื่อมักมากเนี่ย
lo thật nhiều,
โลภมากมักมาก
tham lam nhiều
จะเอาอย่างเดียว
thì muốn lấy.
ห่วงแต่มีไม่มีอยู่ เนี่ยมีปัญญาไม่มี
Lo lắng thật
ปัญญา ห่วงอยู่นั่นแหละ
có trí tuệ không có trí tuệ cứ lo lắng vậy,
มักมากอ่ะมันเอาอ่ะ
thật nhiều nó lấy,
มันไม่ตัดอ่ะ
nó không cắt.
ท่านให้ตัดแต่มันไม่ตัดมันไปเจริญเอามันก็เลย กลายเป็นสังสารวัฏ
Ta cho cắt nhưng mà nó không cắt, nó trở thành là sống luân hồi, có đi
ในการเจริญ เอาติดกับละทีเนี้ยติดกับละติดการติดกับละ
bắt đầu
เป็นการเป็นกับละเป็นภพเป็นภูมิละ
cõi
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยพร้อมกันดีๆ
Lấy cả lấy cả không lấy, nó nghe thật tốt,
มันจะคลายทิ้งคลายแบบ พร้อม กัน
nó sẽ tự trở thành
ไอ้ดอกบัวนี่มันบานทิ้งบานพร้อมกันเลย
quả
ทีนี้มัน ก็จะกลายเป็นหมากเป็นผลที่ได้ดื่ม
cây bỏ bông hoa sen
ได้กินอะไรเนี่ย
nở bỏ nó sẽ trở thành quả
เป็นหมากเป็นผลละ
thành đài thành quả.
ถ้ามันบานแต่มันยังไม่ทิ้งบาน เนี่ยถ้ามันบานนะ
Nếu mà nở mà nó vẫn chưa bỏ nở,
มันยังไม่ทิ้งบานเนี่ ย
nở mà nó vẫn chưa bỏ nở
หมากผลมันก็ยังไม่พอจะได้
thì đài quả vẫn chưa đủ để ăn.
กิน จนกว่ามันจะ บานทิ้งบานเอง
Cho đến khi nó nở bỏ chính nở,
จนกว่ามันจะเริ่ม ทิ้งตัวทิ้งเอง
cho đến khi nó bắt đầu bỏ chính cái bỏ,
จนกว่ามันจะเริ่ม ทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่
cho đến khi nó bắt đầu bỏ ngay cả cái bỏ cả cái không bỏ,
ทิ้งลูก มันจึงจะกลายเป็น ดับล้าง
như thế thì mới trở thành dập tắt được,
มันจึงจะกลายเป็น ว่างล้าง
như thế mới trở thành trống không được,
มันจึงจะกลายเป็น คลายช่วยหลุด
như thế mới trở thành giải tỏa giúp giải thoát giúp luân hồi.
ช่วยสังสารวัฏ นั่นแหละผลที่ได้เกิดกับสังสารวัฏล่ะ
Như thế là có lợi ích sinh tới luân hồi đấy.
ไม่ไม่ใช่แค่ไหม้ลูก ให้ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้มันจะ
Không
ได้ล้างทิ้งทั้งไหม้ไม่ไหม้
không cả không các ý rửa đi cả không
ไม่ล้างไหม้เอง
không rửa chính không.
ไม่เอาก็อย่าแค่ไม่เอา ลูกไม่เอา
Không lấy thì cứ
มันทั้งเอาทั้งไม่เอามันจะได้
chỉ giới hạn là không
ไม่มีขั้ว
lấy, cả lấy cả không lấy,
ซ้ายขั้วขวามันจะได้มีไม่มีฟากไม่มีฝั่ง ฝั่งเอาฝั่งไม่เอามันยังเป็นฝั่งอยู่
không có bờ,
ไง
bờ lấy bờ không lấy nó vẫn còn bờ.
ถ้าไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้ง เอาทั้งไม่เอา
Nếu mà không lấy thì con sẽ không lấy cả lấy cả
สลายทุก ฝั่ง ฝั่งเอาฝั่งไม่ เอา
giải thể mọi bờ cả lấy cả.
ถ้าไม่ลูกก็ไม่มันทั้ง ไม่ทั้งไม่ไม่
Nếu mà không thì con lấy không cả không cả không không,
สลายทุก ฝั่งฝั่งไม่ฝั่งไม่
giải thể
ไม่
bờ không bờ không không,
จะได้ไม่มีฟากไม่มี ฝั่ง
không có bờ không có bến.
เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าไม่ลูกก็ไม่มัน ทั้งไม่ทั้งไม่
Nếu mà không thì con lấy không cả không cả không,
ไม่ อย่าไหม้ขาเดียวไม่งั้น มันเอียง
đừng chỉ lấy một không một bên,
ยังฝั่งนี้ฝั่งนั้นอยู่
vẫn còn bờ này bờ kia.
ถ้าไม่เอาลูกก็ ไม่เอามันทั้ง
Nếu không lấy thì con nói không lấy cả lấy cả không lấy.
เอาทั้งไม่เอา อย่าแค่เอา หรือว่าอย่าแค่ไม่เอา
Và cũng đừng chỉ lấy
มันจะได้ล้างหมดทั้งเอาไม่ เอา
cả lấy cả không lấy.
ถ้าอย่างเนี้ยมันไม่มีขอบเขตล้างสังสารวัฏล้วนๆ
Thì nó sẽ không có giới hạn rửa luân hồi thuần túy luôn
เลย เรียก ว่าว่างล้างล้วนๆนิพพานล้างสังสารวัฏล้วนๆ
bàn rửa luân hồi thuần túy.
ถ้าไม่ลูกก็ไม่มันทั้ง ไม่ทั้งไม่ไม่ไง
Nếu mà không thì con nói không cả không cả không không,
อย่าแค่ไม่
đừng chỉ mỗi không.
ไม่งั้นมัน
Nếu không
จะเป็นฝั่ง อยู่
nó vẫn còn là bờ,
นะ มันจะเป็นฝั่งนั้นฝั่ง นี้อยู่นะ
vẫn còn là bờ này bờ kia.
ถ้าไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจะได้สลายหมดทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
Cái lấy cả cái không lấy.
ถ้าไม่ยึดลูกก็ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดน่ะ
Không dính cả dính cả không dính.
อย่าไปอยู่ฟากยึดฟากมายึดอะไรมันจะเป็นฟากฝั่ง
Đừng để giới hạn ở bờ dính bờ không dính.
อยู่ ฟาก สังสารวัฏฟากนิพพานอะไรเล่า
Bờ luân hồi, bờ niết bàn cái gì nữa?
นิพพานไม่มีหรอกฝั่งนั้นฝั่งนี้อะไร
Niết bàn nó không có đâu, bờ này bờ kia.
พูดกันเอง
Tự mình nói ra
ฝั่งแห่งพระนิพพาน
rằng là bờ này thì niết bàn.
ล่อตัณหาซะไม่มี โดนล่อไงโดน
Bị lừa.
เสี้ยมโดนล่อฝั่งแห่งพระนิพพาน มันก็กระเสือกกระสนกันใหญ่เลยเพื่อจะไปฝั่งไหนก็มันก็ไม่รู้อะ
Rồi để xô nhau đi đến bờ này, bờ nào.
เป็น บัญญัติที่กระตุ้นตัณหา กระตุ้นสมุทัย
Đó là cái ngôn ngữ kích hoạt,
บัญญัติที่มันไม่จบในบัญญัติ
nhân khẩu.
นิพพานไม่มีฝั่ง
Mà không giải
ไม่มีฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนู้น
niết bàn nó không có bờ, không có bờ này, không có bờ kia.
นิพพานนะไม่มีแม้กระทั่งตัว ไม่มีเอง
Niết bàn nó không có, ngay cả chính cái không có.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Không có, cả có, cả không có.
ี พร้อมกันเลยสิทุกอนูโลกธาตุเลย โลก
Đồng thời luôn
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
mọi phần tử
เนี่ย
không lấy cả lấy cả không lấy này.
อนูจะได้ไม่ติดอนูโลกธาตุจะได้ ไม่ติดในโลกธาตุมันจะได้คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
Phân tử thì không dính phân tử, thế gian không dính mắc, nó sẽ trở thành giải tỏa giúp giải thoát giúp
ก็พร้อมกันดิ ทุกอนูโลกธาตุเลย
đồng thời mọi phần tử luôn.
ไอ้จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา เนี่ย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ธาตุมันจะได้ไม่ติดธาตุ โลกมันจะได้ไม่ติดโลก
Đại không dính đại, thế gian không dính thế gian.
ในแต่ละอนูแห่งโลกธาตุมันจะได้ ไม่ยึดไม่ติดซ้อนลงไปในอนูแห่งโลก
Mọi phần tử thế gian nó sẽ tự
ธาตุทั้งหลาย
không có sự dính mắc chồng vào mọi phần tử thế gian.
ลูก ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เหมือนกัน
Tôi không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau.
ไม่เอามันก็จะไม่ติดตัวไม่เอา เอง
Không lấy nó sẽ tự không dính mắc cái không lấy.
มันจะได้ไม่ติดทั้งตัวเอาตัวไม่ เอา
Thế thì nó không dính mắc cả cái lấy cả cái không lấy.
แล้วก็พร้อมกันตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
Đồng thời giải thoát giúp đồng thời,
คลายช่วยหลุดช่วยพร้อม กัน
giải tỏa giúp giải thoát đồng thời.
อย่าแค่ดูอย่าแค่รู้อย่าแค่เห็นลูก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทั้งแคบทั้งกว้าง
Mở rộng
ไม่ใช่กว้างก็อะไรในกว้างไม่ใช่แคบก็อะไรในแคบ
không phải hẹp cái gì
ล้างสลายหมดทั้งแคบทั้งกว้างอะไรในแคบอะไรในกว้างล่ะ
hết hẹp cái gì trong rộng.
ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปเลยทุกอย่างนั่นแหละ มันจะได้นอกเหนือแคบนอกเหนือกว้าง
Vượt ngoài rộng.
คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันทุกอย่างลูก
Giải thoát cùng nhau.
เพราะว่าไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นี่แหละมันถึงได้ตัดเป็นไง
Như thế thì dập tắt được,
มันถึงได้ตัด เป็น
như thế thì cắt được.
เรียกว่าตัดมันทั้งตัวตัดมัน ทั้งตัวไม่ตัดไงลูก
Gọi là cắt cả cái tắt, cắt cả cái không cắt.
แล้วก็ทุกอย่างด้วย
Và rồi mọi thứ nữa.